สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับศรรามหยั่งเซียนนะครับจากเพจเซียนหวยฮานอยวันนี้นะครับเราจะมาเจาะหาแนวทางนะครับหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 63 นะครับก่อนอื่นนะครับผมศรรามหยั่งเซียนนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสูตรของผมนะครับเหมาะสำหรับสายวิ่งลูดสายเจาะ2ตัวบนล่างเป็นหลักนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับคิดว่าเป็นสายนี้นะครับผมศรรามแนะนำให้ตามมางั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผลหวยในงวดเมื่อวานนะครับ 20 พฤษภาคม 63 นะครับกับแนวทางนะครับที่ผมให้ไปว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผลฮานอยนะครับประจำงวดวันที่ 20 พฤษภาคม 63 นะครับหรืองวดเมื่อวานนะครับฮานอยธรรมดานะครับออกบน 265 นะครับล่างออก 85 ครับฮานอย VIP นะครับบนออก 827 นะครับล่างออก 34 จากแนวทางนะครับจากแนวทางที่ผมให้ไปในเมื่อวานนะครับสายวิ่งลูดนะครับจากแนวทางนะครับจะเห็นได้ว่านี่ ผมเข้าฮานอย VIP นะครับก็คือวิ่ง 3 กับวิ่ง 7 นะครับหรือวิ่ง 2 ก็ได้แต่จากแนวทางเนี่ยผมให้วิ่ง 7 ไปเป็น 72 นะครับกลับเป็น 27 นี่ก็เข้าเหมือนกันเนาะ แล้วก็วิ่ง 3 นะครับเข้าล่าง VIP นะครับ 34 ถ้าใครเอาไปเล่นวิ่งนะครับ หวังว่าคงจะเข้ากันเดี๋ยวเราไปดูแนวทางเจาะ2ตัวบนล่างนะครับเมื่อวานที่ผมให้ไปกันจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับจากแนวทางนะครับเมื่อวานที่ผมให้ มีเข้าแค่ตัวเดียวครับก็คือ 7227 เข้าฮานอย VIP บนครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูแนวทางนะครับประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 63 กันนะครับคำนวณจากสูตรนะครับคำนวณจากสูตรโดยใช้ผลหวยในงวดเมื่อวานนะครับมาคำนวณจะได้ชุดตัวเลขออกมานะครับ4ตัวด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย 6 5 4 7 นะครับ6 5 4 7 นะครับงวดวันนี้นะครับประกอบไปด้วยชุดตัวเลข 6 5 4 7 นะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางสำหรับสายวิ่งลูดกันนะครับ แนวทางสายวิ่งลูดประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 63 นะครับผมนะครับศรรามหยั่งเซียนนะครับให้วิ่ง 6 5 4 7 นะครับผมศรรามหยั่งเซียนให้วิ่ง 6 5 4 7 นะครับวิ่ง 6 นะครับ 6 5 6 0 6 1 6 7 ครับวิ่ง 5 ครับ 5 3 5 7 5 9 และ 05 ครับวิ่ง 4 ครับ 4 1 4 5 4 8 และ 46 ครับวิ่ง 7 ครับ 74 07 78 และ 73 ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสายวิ่งลูดเดี๋ยวผมจะพาไปดูแนวทางสายเจาะ2ตัวบนล่างนะครับประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 63 ผมนะครับศรรามหยั่งเซียนนะครับให้เจาะ2ตัวบนล่าง 65 57 67 50 41 47 54 73 และ 53 ครับ ตามนี้เลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแนวทางเจาะ 3 ตัวบ้างนะครับ แนวทางเจาะ 3 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 63 นะครับ ผมศรรามหยั่งเซียนนะครับ ให้เจาะ 3 ตัว 3 7 8 1 5 6 8 4 3 0 6 3 8 6 1 9 5 2 ตามนี้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับ หวังว่าแนวทางของผมนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอฝากช่องทางการติดต่อทั้งหลายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ เพจเซียนหวยฮานอยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรับเลขฮานอยก่อนใครนะครับ ผมมีกลุ่ม Facebook ครับ กลุ่มเซียนหวยฮานอย V1 นะครับ กลุ่ม Facebook ครับเซียนหวยฮานอย V1 นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเซียนหวยฮานอยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมศรรามหยั่งเซียนนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้กับแนวทางประจำงวดวันที่ 22 พฤษภาคม 63 นะครับ วันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางนะครับ สวัสดีครับ